สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ วันนี้นะครับเนื่องจากว่า วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะหรือเปิดปีใหม่มานะครับ ต้นปีหน้านะครับ กฎหมายขนส่งมีการอัปเดตนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ป้องกันนะอันตรายด้านข้างของรถบรรทุก และอุปกรณ์ป้องกันอันตรายด้านท้ายนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาอัปเดตนะครับเป็นข้อมูลความรู้นะครับให้กับผู้ใช้รถบรรทุก หรือผู้ที่จะซื้อรถบรรทุกนะครับแล้วต้องมีการจดทะเบียนตั้งแต่ปีใหม่ ปี หกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับได้ทราบข้อมูลนะครับตลอดจน อู่ต่อตัวถังนะครับที่จะต้องทำการต่อตัวถังและอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้ายให้ถูกต้องตาม กรมการขนส่งทางบกกำหนดนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะฮะ ว่ากฎหมายกำหนดระยะต่างๆไว้ยังไงบ้างเริ่มจากอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างนะครับหรือเรียกว่ากาดข้างหรือกันมอเตอร์ไซค์ด้านข้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ระยะที่หนึ่งนะครับระยะ A นะครับ ก็คือนะครับ จาก เสานะครับที่ ยึดตัวกาดข้างกับตัวถังไว้นะครับ เสาด้านหน้าหรือเสาต้นแรกนะครับ ความห่างจากเสาตัวนี้ไปจนถึงสุดกาดข้างเนี่ยจะต้อง กำหนดไว้ว่าไม่เกินเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ผมวัดได้ ยี่สิบสามเซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นไม่เกินเจ็ดสิบเซนติเมตร ถูกต้องนะครับ ระยะต่อไประยะ B ครับ ก็คือจากเสาที่ยึดตัวถัง นะครับ ไปจนถึง ปลายสุดของตัวกาดข้าง จะต้องไม่เกินยี่สิบห้าเซนติเมตรเดี๋ยวผมจะวัดนะครับนี่คือตัวเสา ตัวนี้วัดได้ยี่สิบสามเซนติเมตรเพราะฉะนั้นถูกต้องนะครับไม่เกินยี่สิบห้าเซน ระยะ C ครับ ก็คือระยะที่ วัดจาก พื้นถนนนะครับ ไปจนถึง กาดข้างตัวบนจะต้องไม่น้อยกว่าเก้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ เก้าสิบห้าเซนติเมตรอยู่ในระดับ ฝ่ามือผมนะครับ เพราะฉะนั้นกาดข้างตัวบนจะต้องอยู่ประมาณตำแหน่งนี้ครับ อันนี้ติดไว้ก่อนนะไม่ตรงแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ระยะต่อไป ระยะ D ระยะ D เขากำหนดว่าความสูงจากพื้น จนถึงกาดข้างตัวล่างเนี่ย จะต้องไม่เกินห้าสิบห้าเซนติเมตรเราทำการวัดนะครับ อันนี้วัดได้ สี่สิบสี่เซนติเมตรนะครับ ไม่เกิน ห้าสิบห้าเซนติเมตรถูกต้องครับ ระยะต่อไประยะ E นะครับ ระยะ E กำหนดคือช่องว่างระหว่างเหล็กกาดข้างจะต้องไม่มากกว่า สามสิบเซนติเมตรเราทำการวัดนะครับ ตอนนี้ผมวัดได้ ตรงนี้นะฮะ สิบหกเซนติเมตรไม่เกิน สามสิบเซนติเมตรถูกต้องครับ ระยะต่อไปนะครับ ระยะ F นะครับ ระยะ F กำหนดตรงนี้ครับ ตั้งแต่ด้านล่างของตัวถังรถนะครับ ไปจนถึงด้านบนของกาดข้างตัวแรกเนี่ย จะต้องไม่เกิน สามสิบห้าเซนติเมตรหมายความว่าระยะนี้นะครับ ไม่เกิน สามสิบห้าเซนติเมตรเราทำการวัดครับ ผมวัดได้ ยี่สิบสามเซนติเมตรครับ เนี่ยยี่สิบสามเซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นถูกต้องครับ ระยะต่อไปครับ ระยะ L นะครับ ก็คือเขาจะวัดจากเสาหน้าตัวนี้ฮะไปจนถึงเสาหลังนะครับ ความห่างของเสาหน้าและเสาหลังจะต้องไม่เกิน สาม เมตรครับ หรือ สามร้อยเซนติเมตรทำการวัดครับ ตัวนี้ผมวัดได้ สองร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรนะครับ ไม่เกิน สามร้อยเซนติเมตรถูกต้องครับ ระยะต่อไปนะครับ คือระยะ X นะครับ ระยะ X กำหนดอย่างนี้ครับ ตั้งแต่บริเวณนี่ฮะหน้ายางของยางล้อหน้านะครับ ไปจนถึงด้านหน้าของกาดข้างตัวนี้นะครับ ก็คือระยะนี้เดี๋ยวทำมือให้ดูนะครับ ระยะนี้นะฮะจะต้องไม่เกิน สามสิบเซนติเมตรหรือประมาณ หนึ่ง ไม้บรรทัดครับ เดี๋ยวผมวัดให้ ตรงนี้ผมวัดได้ประมาณ ยี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับ ระยะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่เกิน สามสิบ ไม่เกิน สามสิบเซนติเมตรถูกต้องครับ ระยะสุดท้ายนะครับ ก็คือระยะ Y นะครับ ระยะ Y กำหนดตรงนี้ครับ ตั้งแต่ด้านท้ายสุดของกาดข้าง มาจนถึงนี่ฮะหน้ายางบริเวณนี้ครับ จะต้องไม่เกิน สามสิบเซนติเมตรเช่นกันนะครับ ประมาณ หนึ่ง ฟุต วัดครับ ตอนนี้ผมวัดได้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ เพราะนั้นไม่เกิน สามสิบเซนติเมตรระยะนี้นะฮะไม่เกิน สามสิบเซนติเมตรถูกต้องครับ และนี่ก็คือระยะต่างๆนะครับ ที่กฎหมายใหม่ได้กำหนด การติดตั้งหรือการทำกาดข้างจะต้องทำ ในระยะต่างๆเหล่านี้ที่ผมได้วัดให้ดู ทีนี้มีหนึ่งระยะคือระยะ C นะครับที่เราทำการวัดแล้วรู้สึกว่ายังเป็นข้อสงสัยก็คือตั้งแต่ความสูงจากพื้นดิน มาจนถึงกาดข้างตัวบนจะต้องไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้าเซนติเมตรซึ่ง เก้าสิบห้าเซนติเมตรอยู่อยู่ประมาณนี้ นะครับ คือถ้าทำต่ำกว่านี้ แสดงว่าไม่ตรง ตามที่กฎหมายระบุแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ผมตีว่าลักษณะนี้นะ ตัวพื้นของตัวกระบะ รถคันนี้นะครับน่าจะ เขาเรียกว่า สันนิษฐาน ว่าให้เป็นเหมือนเป็นกาดข้างตัวบนสุดก็ได้เพราะว่าส่วนนี้มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ระยะความห่างของช่องไฟ ซึ่งกฎหมายกำหนดเนี่ย ไม่เกินสามสิบเซนติเมตรอย่างช่องนี้เราวัดไปแล้วเนาะว่าได้ ทีนี้ อย่างช่องนี้นะครับ ที่สมมุติว่าตัวนี้เป็นกาดข้างตัวบนนะฮะ ความห่างตัวนี้เกินสามสิบเซนติเมตรไหม ถ้าไม่เกินผมว่านะครับน่าจะ เป็นสิ่งที่ ทำได้นะครับ อ่ะผมวัดจริงๆนะตอนนี้ นะครับช่องนี้นะครับ วัดได้ยี่สิบสามเซนติเมตรก็คือไม่เกินสามสิบเซนติเมตร นะครับ เพราะตัวนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะ ตีความเป็นลักษณะเป็นกาดข้างตัวหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้ามาทำกาดข้างตัวบน มันก็จะอยู่บริเวณนี้ มันก็จะยังไงยังไงหรือไม่อย่างนั้นนะครับ ถ้าให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ต้องทำกาดข้างสามเส้นหนึ่ง สองแล้วก็ข้างบนนี้อีกเส้นหนึ่งแล้วก็ทำให้เส้นบนเนี่ยไปจนถึงพื้นนะครับ มีระยะไม่น้อยกว่าเก้าสิบห้าเซนติเมตร อันนี้จะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าดูในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ ด้านล่างของหรือพื้นกระบะเนี่ยมันมีความแข็งแรงก็เปรียบเป็นกาดข้างตัวบนก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเหมือนมีกาดข้างสามเส้นหนึ่ง สอง สามนะครับและระยะต่างๆก็จะ ถูกต้องตรงหมดนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของผมเองนะเดี๋ยวเราไปดู กาดด้านท้ายนะครับหรืออุปกรณ์ป้องกันการชนด้านท้ายนะครับตัวนี้เป็น รถในลักษณะหนึ่งนะครับก็คือเป็นกระบะบรรทุก แบบยกเทได้นะครับ หรือกระบะดัมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าด้านท้ายกฎหมาย กำหนดให้อุปกรณ์ป้องกันด้านท้ายของรถประเภทนี้ มีระยะต่างๆยังไงบ้างไปชมกันครับ ระยะต่างๆนะครับที่กฎหมายกำหนดสำหรับอุปกรณ์ป้องกันการชนด้านท้ายนะครับ มีระยะต่างๆดังนี้ครับระยะแรกนะครับก็คือความสูงนะครับของตัวกันชนด้านท้ายไปจนถึงพื้นนะครับจะต้องมีระยะ ที่ไม่เกินนะครับ ห้าสิบห้าเซนติเมตร นะครับ เดี๋ยวเราวัดกันเลยครับ จากพื้นถึงฝ่ามือผมนะครับตัวนี้วัดได้ สามสิบสองเซนติเมตรนะครับกฎหมาย กำหนดว่าต้องไม่เกินห้าสิบห้าเซนติเมตรเพราะฉะนั้นตรงนี้วัดได้สามสิบสองเซนติเมตรผ่านครับ ระยะต่อไปนะครับก็คือ ความหนาของตัวกันชนครับ ตัวนี้นะฮะ จะต้องมากกว่าสิบสองเซนติเมตรนะครับเราทำการวัดครับ ตัวนี้ผมวัดได้สิบห้าเซนติเมตร เพราะฉะนั้นมากกว่าสิบสองเซนติเมตรนะครับความหนา ถูกต้องครับ ระยะต่อไปนะครับ ก็คือ จากปลายสุดนะครับทั้งสองฝั่งนะฮะ ของตัวกันชนด้านท้ายนะครับ จะต้องนะครับ พอดี อยู่ในระนาบเดียวกับ แก้มยาง แก้มยางรถยนต์นะครับ ที่ดี ที่สุดเลยนะครับผมว่าทำให้พอดีกับแก้มยาง ก็หนึ่งสวยงามด้วยสองถูกต้องด้วยนะครับ หรือถ้าจะทำให้สั้นกว่านั้นก็หมายความว่าถ้าแก้มยางรถอยู่ในระดับฝ่ามือผม นะครับ ตัวปลายของตัวกันชนด้านท้ายเนี่ยจะต้องเลื่อนเข้าไปข้างในเนี่ยระยะห่างเนี่ยของสองฝ่ามือผมเนี่ยนะครับจะ ต้องไม่เกินสิบเซนติเมตรนะครับ นะฮะ คือถ้าตรงนี้เป็นแก้มยางระดับ ระนาบแก้มยางรถนะครับ ก็คือ ถ้าจะทำให้สั้นกว่านี้ก็คือทำสั้นลงไปได้อีกแค่ สิบเซนติเมตร นะครับ นี่คือระยะที่สามที่กฎหมายระบุไว้เดี๋ยวเราไปดู ระยะที่สี่นะครับว่ากฎหมายระบุ ไว้ยังไงต่อ ที่ด้านข้างกันครับ และระยะที่สี่นะครับทำการวัดดังนี้ครับ คือระยะ จากจุดสิ้นสุดหรือจุดปลายของตัวถังมาจนถึง จุด ที่ติดตั้งตัวกันชนด้านท้ายนะครับ จะต้องมีระยะที่ไม่เกินสี่สิบเซนติเมตรนะครับสี่สิบเซนติเมตรเดี๋ยวทำการวัดครับ จุดนี้นะครับมาจนถึง จุดนี้นะฮะระยะนี้นะฮะ ไม่เกินสี่สิบเซนติเมตร ตัวนี้ผมจะวัดได้ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับคือไม่ถึงสามสิบ ไม่ถึงหนึ่งไม้บรรทัดนะครับแต่กฎหมายกำหนดว่า จุดนี้มาจนถึงนี้นะครับระยะนี้ ไม่เกินสี่สิบเซนติเมตรเราวัดได้ยี่สิบห้าเซนติเมตรนั้น ถูกต้องครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ บริเวณจะสังเกตว่าบริเวณตั้งแต่ล้อหลังไปจนถึง ด้านปลายของตัวถังเนี่ยจะไม่มีอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างนะครับเพราะบริเวณนี้เนี่ยครับกฎหมายใหม่ไม่ได้ถูกกำหนดว่า จะต้องมี อุปกรณ์ป้องกันด้านข้างนะครับส่วนถ้าจะทำการติดตั้ง ก็สามารถทำได้นะครับ หรือจะไม่มีแบบนี้นะครับ ก็ไม่ผิดกฎหมายเช่นกัน นะครับ ครับและที่ท่านได้ชมไปแล้วนั้นนะฮะ ก็คือกฎหมายใหม่นะครับ ในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันการชนด้านข้างและด้านท้ายของรถบรรทุกนะครับ ตามกฎหมายที่จะเริ่มบังคับใช้ในวันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับทั้งนี้นะครับเป็นการบังคับใช้กฎหมายสำหรับ รถบรรทุกที่ทำการ จดทะเบียนใหม่นะครับคือรถใหม่ ที่เริ่มจดทะเบียนใหม่เลยนะครับไม่รวมถึง รถที่มีการใช้งานมาแล้วนะครับแล้วก็แจ้งยกเลิกการใช้งานตามม เจ็ดเก้า นะครับ แล้วนำมาจดทะเบียนใหม่ อันนี้กฎหมายตัวนี้ไม่รวมหรือไม่ครอบคลุมถึงนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับต่อ ท่านที่ทำการซื้อรถบรรทุกใหม่นะครับและจะจดทะเบียน ใหม่สำหรับปีหน้าเป็นต้นไปนะครับรวมถึง เป็นประโยชน์ต่ออู่ต่อตัวถังนะครับที่จะได้ ทำความเข้าใจแล้วก็ ทำการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้ายตามระยะต่างๆให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดแชร์นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ ต่อเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตาม Isuzu Truck for Sale นะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนในสมาร์ทโฟนของท่าน สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็น ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับรถบรรทุกในด้านใดหรือจะเป็นการรีวิวรถบรรทุกรุ่นใดตัวถังใช้งานในธุรกิจแบบไหนนะครับก็ฝาก ติดตามรับชมกันในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ เซลนัท Isuzu Truck for Sale ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ